One day with padie and Viva ค่ะ โอ้
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เอาปล่อยพลังอีกหนึ่งที ไม่มีท่าทีว่าจะง่วงแต่อย่างใดเลยค่ะ เอาไม่อยู่ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะ ขณะนี้เป็นเวลา หกโมงเช้าค่ะ คุณกำลังอยู่กับ One day with padie version คุณแม่ลูกอ่อนค่ะ นี่ก็คือวีว่างอแงออสแอขึ้นมานะคะ เนื่องจากยังกินนมไม่อิ่ม ทั้งที่จริงๆอ่ะเพิ่งกินไปตอนตีห้าครึ่ง แต่ว่าหนูยังไม่อิ่ม เลยจะกินนมเพิ่มค่ะ อ่ะ วีว่าเข้าเต้าอย่างสงบสุขเรียบร้อยนะคะ เสียงดูดนมของหนูคือจริงจังมากนะคะ ความตื่นเต้นของ vlog นี้ก็คือ วันนี้จะเป็นวันที่ดิฉันอยู่บ้านเพียงลำพัง เพราะว่าคุณโตโต้มีภารกิจต้องออกไปทำงานนอกบ้านนะคะ เราก็จะอยู่ตามติดชีวิตแม่ลูกอ่อนกันไป ว่าวันวันหนึ่งดิฉันทำอะไรบ้าง ซึ่งขอบอกเลยค่ะว่ากิจกรรมอ่ะมันจะไม่มีอะไรเลย
มันจะคือการให้วีว่ากินนมให้ว่ากินนมให้ว่ากินนมให้ว่ากินนมแล้วก็นอนแล้วก็กินนมแล้วก็กินนมแล้วก็นอนไปเรื่อยๆแต่นี่แหละค่ะทุกคนวิถีชีวิตของไอช่วงนี้ก็
เดี๋ยวเราจะมาตามติดชีวิตไอ้หนึ่งวันกันค่ะ ตาดา วีว่าอิ่มแล้วค่ะ นี่นมฝั่งนี้นะคะ คือนมที่ไอ้อะจุบไว้อีกฝั่งหนึ่ง คือวีว่ากินฝั่งหนึ่งใช่ปะ แล้วมหัศจรรย์พันลึกของร่างกายมนุษย์ค่ะทุกคน นมอีกฝั่งหนึ่งอะมันจะไหลเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่เอาอะไรมารองรับมันไว้อะมันก็จะสูญเปล่าไปโดยเปล่าประโยชน์ เขาต้องมีแผ่นซับน้ำนม ซึ่งไอ้อะก็ใช้อันนี้นะคะ อันนี้มันคือของฮากะ มันดูดนมจุ๊บเอาไว้ นมมันก็จะไหลออกมา ซึ่งครั้งนี้เนี่ยวีว่ากินนมไปแค่ประมาณห้านาที คือกินน้อยมาก นมมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะเล่าให้ฟังต่ออีกว่า คือชีวิตทุกวันนี้เนี่ยไม่มีรูทีน แต่ละวันของไอ้อะก็คือ improvise กันไปรายวัน ไม่มีวันไหนที่เหมือนเดิมเลย ก็คือปรับวิถีชีวิตทุกอย่างตามวีว่าทั้งหมดนะคะ อย่างวันนี้อยู่ๆก็กินเยอะขึ้น
กินเยอะขึ้นในที่นี้คือปกติกินแค่ประมาณแบบ สิบห้านาที ยี่สิบ นาทีก็อิ่ม แต่ว่าวันนี้ก็คือแบบกินเท่าไหร่ก็กินไม่อิ่ม ต้องกินเป็นชั่วโมงชั่วโมงถึงจะอิ่ม เรานึกว่าเขาอิ่มแล้วไปนอนอย่างเงี้ย ก็ไม่นอนนอนไม่หลับต้องมากินต่อ แล้วกินต่อได้แบบทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็
เดี๋ยวจะต้องปรับปรับกันไปในแต่ละวันว่าจะเป็นยังไง ซึ่งเดี๋ยววันนี้ เราจะมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง เราก็ไม่รู้เลยจริงๆว่าจะเป็นยังไง ก็ต้องตามวีว่าเขาทั้งหมดเลยนะคะ
ก็ plan ตอนนี้คือไอกะว่าเดี๋ยวจะลองวางวีว่าดูว่าจะวางเขาได้หรือเปล่า ถ้าเกิดวางเขาได้เราก็จะได้มีอิสระนิดนึง แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็เกาะกันไปอย่างนี้ค่ะ
ก็คือวันนี้อาจจะมีการตั้งมุมกล้องเบี้ยวบ้าง เห็นภาพบ้าง ไม่เห็นบ้าง ก็ไปตามนั้นนะคะ เพราะว่าวิถีชีวิตการเป็นแม่เนี่ยมันถ่ายทอดไม่ได้ง่ายเลยค่ะคุณคะ อ่ะพอวางไว้ว่าเสร็จปุ๊บเราก็จะมีเวลาที่เป็นของเราเองสักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะเอานมเนี่ยไปเทใส่ขวดทำสตงทำสต็อกอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็จะกินข้าวมื้อมื้อเนี่ยมื้อต้นของวันนะคะ ซึ่งสิ่งที่กินก็คือตะดา นี่เลยค่ะ อกไก่ปั่นนะคะ เป็นการเสริมโปรตีนให้กับเรา เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องใช้พละกำลังในร่างกายเนี่ยให้นมลูกอย่างเยอะมากก็เลยกินอกไก่ปั่นค่ะ อันนี้จากร้านชื่อว่า Fresh จังนะคะ มันอร่อยมากเลย อันนี้คุณหมอฟอร์มน้องชายของดิฉันเป็นคนสั่งว่าพี่ใหญ่ต้องกินอกไก่ปั่นเพิ่มโปรตีนกินค่ะ ไอก็จะเทนมที่สะสมได้แบบนี้ใส่ในขวดนะคะ พอครบห้าออนปุ๊บไอก็จะเอาจากในขวดเนี่ยใส่ในถุงเก็บน้ำนมอีกหนึ่งที แล้วเสร็จปุ๊บก็เอาถุงนั้นลงไปแช่เย็นในช่องฟรีซ เดี๋ยวจะโชว์ค่ะว่ามีน้ำนมสต็อกเยอะแล้วนะคะ วันนี้ใครจะลาไปทำงานคะ ลาคนนี้เลยค่ะ
รีบไปทำงานก่อนนะลูกนะ รีบไปทำงานก่อนนะลูกนะ
บอกหน่อยสิให้วีว่าอยู่กับไอดีๆอย่าดื้อ
อยู่กับหมีดีนะครับอย่าดื้อ
ก่อนจะไปขอสัมภาษณ์ค่ะ
ครับ
คุณคิดเห็นอย่างไรที่เห็นภรรยาในสภาพกระเซิงกระเซิงกระซ่ายแบบนี้คะ
อืม น่ารักดีใช่ไหมไม่เป็นไรเลย
ตอบสั้นมากแล้วก็หันหลังไปเลย
ดิฉันค่อนข้างที่จะอึ้งกับสภาพตัวเองนิดนึงอะค่ะ คือวันนี้ทั้งที่รู้ตัวนะว่าจะถ่าย vlog แต่ว่าแบบมันได้แค่นี้ เวลามัดผมยังไม่มีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวระหว่างที่วีว่านอนไอจะไปอาบน้ำ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเวลาอาบน้ำที่แปลกๆ คือมันคือเจ็ดโมงเช้า ซึ่งปกติแล้วอะก็คือเวลาเนี้ยต้องคิดว่าคุณจะนอนต่อหรือคุณจะไปอาบน้ำ ซึ่งวันนี้เราเลือกไปอาบน้ำค่ะ
โอเคค่ะ ก็การแต่งหน้าจะเป็นไปจนกว่าที่เราจะได้ยินเสียงวีว่าร้องนะคะ ซึ่งก็คือตอนนี้ โอ้ มามีอยู่นี่ค่ะ มามีอยู่นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันนะคะ โอเค ทำไมทำท่าอย่างนั้นโอเคค่ะ เก่งมาก วีว่าเก่งมาก โอเค เรามาอาบน้ำกันนะคะ เอ๊ะ ชอบใช่ไหมล่ะ
ลืมเอากล้องไปด้วยค่ะ กล้องไปด้วยกันด้วยค่ะดิฉันเก่งมากค่ะดิฉันถ่าย vlog ได้ได้ไงคะเนี่ยดิฉันงงมากดิฉันซ้อมมาแปดปีเพื่อวันนี้เหรอ
โอ้ อยากอาบน้ำทั้งวันเหรอคะ ไม่ได้หรอกนะ โอเค สถานการณ์กลับสู่ความสงบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือวีต้าเข้าเต้าอยู่ด้านนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ใช้ฮากะจุบอยู่ ซึ่งเราก็ถ่ายเป็นมุมนี้ เฮ้ยเก๋อะ ก็คือสามารถจะถ่าย vlog ให้นมบุตรได้โดยที่ไม่โป๊ โอเค ก็จริงๆต้องบอกว่าช่วงเวลาที่ไอคิดว่ายากลำบากที่สุดของการเลี้ยงดูวีว่าก็คือการอาบน้ำค่ะทุกคน
เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่พี่โต้อะเป็นคนดูแลค่ะทุกคนคือพี่โต้ตั้งแต่วิว่าเกิดมาเนี่ยพี่โต้เป็นคนอาบน้ำให้วิว่าทุกครั้งมีไออาบให้ครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่สามซึ่งก็คือทุลักทุเลก็คือมีความยากลำบากเพราะอะไรก็ไม่รู้อะคือพี่โต้เขาร่างใหญ่กว่าเขาสามารถจะแบบหอบหิ้วกะละมังถังน้ำอะไรอย่างเงี้ยได้ดีกว่า
มันยากไปหมด แต่ก็วันนี้ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็มีการอาละวาดเล็กน้อยช่วงขึ้นจากน้ำ แต่ก็สามารถสงบศึกกันได้ด้วยดีค่ะ เดี๋ยวพอเหตุการณ์สงบแล้วมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ขอให้นมหลุดก่อนนะคะ อ้อ ลืมเล่าค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ก็จะบันทึกว่าเบบีกินนมไปเท่าไหร่ นอนตอนไหน ตื่นตอนไหนด้วยแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า My Baby ค่ะ เนี่ยก็มันจะเป็นแอปพลิเคชันเนาะที่แบบว่า
บอกว่าลูกตื่นตอนไหนกินตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนนี้ไอก็จะเข้ามาแล้วก็บอกว่าโอเคกำลังให้นมนะให้นมทางซ้ายเริ่มแล้วก็จับเวลาแล้วพอหยุดก็หยุดก็จะดูว่าลูกเนี่ยกินนมประมาณกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการแบบว่า
ตรวจดูว่าเขาแบบเป็นอะไรยังไง เพราะว่าถ้าเกิดเราจำอ่ะ ก็คือสมองเราไม่ดีพอเราจำไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดแอปพลิเคชันอะ แอปพลิเคชันจำได้ค่ะ ให้นมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขณะนี้เป็นเวลา แปดโมงครึ่ง ซึ่งก็จะเป็นช่วงเนี่ย ช่วงที่แบบว่าไอซ์จะมี interact กับวีว่ามากที่สุด ก็คือจะแบบเล่นกัน คุยกัน ร้องเพลงให้ฟังกันนะคะ เป็นช่วงที่เขาตื่นแบบตื่นดีที่สุด จะตื่นยาวไปจนถึงแบบประมาณแบบเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเลยค่ะ ก็จะแบบเป็นช่วงที่แบบว่าคุยเล่นกัน ส่วนน้องวีว่าก็คือสะอึกเก่งมากเลยค่ะ เป็นนักสะอึกแห่งประเทศไทย ใช่ไหมคะ เพลงโปรดของหนูก็คือเพลง
เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ตึงตึงตึงมันจะรอดอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว ยังกับพริกขี้หนูปานั้นเชียร์ตึงตึงตึงตัวนิดเดียวถึงแสบถึงร้อน
จะให้ดูหน้าวีว่านะคะ ว่าตอนร้องเพลงอ่ะคือเขาแบบเขาทำหน้าน่ารักมากจริงๆ แต่ตอนเนี้ยแก้มของเขาสองข้างอ่ะเป็นผื่นหมดเลย ซึ่งไอ้แบบไปถามน้าหมอที่เป็นเพื่อนแล้ว เพื่อนบอกว่าเนี่ยเป็นเหมือนเป็นสิวในทารก ชื่อว่า prenatal acne ก็คือว่าเป็นทารกทุกคนจะสามารถเป็นได้เกิดจากการแบบว่าระดับฮอร์โมนเปลี่ยนไปจากอยู่ในท้องแล้วก็ออกมาแบบระดับฮอร์โมนเปลี่ยนฟึบอย่างเงี้ยหน้าเขาก็เลยแบบมีแบบเป็นสิวๆตรงนี้นะคะ ก็คือแบบไม่ชอบเลย ไม่รู้ว่าเขาเจ็บหรือว่ารำคาญหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ต้องอดทน
วันนี้เราจะมาดูเรื่อง Colors วีว่ากับ Colors นี่ This is yellow, yellow. Baby touch, soft yellow duck. Soft yellow duck. Wow. Do you like this color? This is my favorite color. This is green color. Wow. Baby touch, sparkling green frog. Ray, fluffy red bird. Fluffy, fluffy. Oh, fur. Do you like it? Yes, we will like it ค่ะ Shiny purple butterfly. We will look at this. Purple.
และตอนเช้าก็เป็นช่วงเวลา exercise นะคะ อาม่าบอกว่าให้จับวีว่านอนคว่ำด้วย เขาจะได้แบบว่ากระดึบกระดึบแล้วก็แบบหันคอไปทางซ้ายไปทางขวานะคะ มามี่อยู่ไหน หันมาหน่อย วีว่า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  เหนื่อยละ เอ้า
เฮ้ย มาแล้ว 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 มาแล้วหันมาอีกนิดนึงอ่ะเก่งมาก วีว่าเก่งมาก
จบช่วงสันทนาการยามเช้าไปค่ะ แล้วพี่ว่าก็มากินนมนะคะ ซึ่งกินมายาวนานมาก กินมาแบบเกือบจะสองชั่วโมงแล้ว ก็แบบกินกินพักๆเปลี่ยนข้างนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งนี่คือผลผลิตของนมอีกฝั่งนึงของเรา ก็คือได้มาอีกเกือบสามออนนะคะ เยอะมากๆ ซึ่งจะบอกว่าการกินอ่ะมันยาวนานขึ้นมากค่ะทุกคน สมัยก่อนแรกๆก็คือแบบสิบห้าทีจบอิ่มแล้วแล้วก็นอน แต่เนี่ย
จะสองชั่วโมงแล้วที่รักกินมาราธอน กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม กินเสร็จปุ๊บก็โอเค จับเลยปุ๊บจะพาไปนอนก็คือไม่นอนร้องไห้แรกแล้วพอกินต่อก็คือจบก็คือหยุดร้องไห้ก็คือยังกินไม่อิ่ม คือกระเพาะเขามันน่าจะใหญ่ขึ้นแล้วก็คือแบบกินนมวนไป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 
ตอนเนี้ยนมจะเปื่อยละ เพราะวีว่ากินมันจะสองชั่วโมงแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่อิ่มเลยค่ะขณะนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ วางวีว่าลงเรียบร้อยแล้ว จบ part กินนมมาราธอนนะคะ ก็คือเหนื่อยมาก ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง วีว่าก็คือกินนมยาวไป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  นี่ก็คือมันมีหน้าซีดมาก เพราะยังแต่งหน้าไม่เสร็จ <laughs> ก็ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาที่เป็นเวลาของเรา เราจะมากินข้าวค่ะ ซึ่งก็คือเป็นข้าวที่สั่งมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ไปฉี่ ไปเข้าห้องน้ำ เพราะปวดฉี่มาก ก็เนี่ยค่ะต้องทำทุกอย่างโดยเร็วที่สุด เพราะว่าไม่รู้ว่าวีว่าจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเมื่อไหร่ เราก็ต้องมาดูลูกต่อนะคะ ก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ นี่ค่ะอาหารจากร้าน eatfit จุด ที เอช นะคะ ไอซ์สั่งมาเป็นแบบแพ็กเกจเลยก็จะได้ไม่ต้องคิดนะคะว่าจะกินอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าคิดเนี่ยก็จะสั่งมาไม่ทันก็เลยสั่งมาไปเลยนะคะจากร้าน eatfit ค่ะสภาพความเป็นอยู่ก็จะประมาณนี้ค่ะก็คือกินข้าวตรงนี้วีว่าก็อยู่ตรงนี้ถ้าเกิดวีว่าเราอีอะเนี่ยเราก็จะเดินแบบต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 บว่าวีว่าไม่ต้องร้องนะคะมามีอยู่นี่แล้วก็กินข้าวไปด้วยได้ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ค่ะ ชาดาและนี่นะคะก็คือสต็อกนมของเรามีไม่มากแต่ว่าก็มีนะคะคือบอกตามตรงว่าไม่ได้ตั้งใจทำสต็อกนมเลยค่ะเพราะว่าก็คือกะว่าให้พี่ว่ากินสดจากเต้าของเราไปใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวคือเป็นนมที่แบบว่าบังเอิญเหลือบังเอิญว่ามีเกินๆนะคะก็ถือว่าเออเยอะพอสมควรเด้ออะไรเด้อนี่คลอดมาแค่เดือนกว่าเองเด้อที่บอกว่าไอไม่ได้ตั้งใจจะสต็อกนมเนี่ยเป็นเพราะว่าไอก็คือกะว่าให้วีว่ากินนมจากไอตลอดเลยแล้วคือไออ่ะก็ไม่ได้มีการลางานคือบางคนที่เขาทำสต็อกเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาอะลางานได้แค่ประมาณสามเดือนแล้วก็ต้องกลับไปทำงานต่อเพราะฉะนั้นตอนเขาไปทำงานอะลูกก็ต้องกินนมสต็อกแต่ทางเราก็คือไม่ได้มีการลางานแต่อย่างใดตั้งแต่วินาทีแรกที่คลอดวีว่ามาก็คือดำรงตำแหน่งการทำงานตลอดมาตลอดไปนี่ก็คือแบบว่าถ่ายบอกเลยถือว่าเป็นหนึ่งในการของเราก็เลยคิดว่าแบบว่าโอเคเราไม่ต้องลางานก็คือแบบเราอยู่ตลอดก็คือวีว่าสามารถกินนมมันได้ตลอดอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยเป็นที่มาของการไม่ได้ตั้งใจทำสต็อกนมแต่อันนั้นก็คือเป็นนมแบบนมที่เหลือนมที่แบบนมเกินๆมาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าก็เก็บเก็บไว้นะคะ
เผื่อวันใดวันหนึ่งฉุกเฉินเผื่อวันใดวันหนึ่งที่แบบว่าเราเป็นอะไรขึ้นมาอาทิเช่นเหมือนตอนที่เราเป็นโควิดซึ่งตอนนั้นก็คือแบบว่านมขาดแคลนเวอร์อะไรอย่างเงี้ยก็เก็บไว้ใช้ในยามยากแบบนั้นนะคะ
ซึ่งไอจะบอกเลยว่านโยบายทางการนมของแม่แต่ละท่านเนี่ยไม่เหมือนกัน
รูปแบบการให้บางคนปั๊มให้เลยบางคนให้กินจากเต้าบางคนจากเต้าครึ่งนึงจาก
คือมันแล้วแต่คือมันหลากหลายมากๆคือแบบมันยังไงก็ได้คือแบบว่าเอาที่แต่ละแม่แต่ละบ้านอะสะดวกสบายใจเลยแต่ทั้งบ้านเราอะก็สะดวกแบบนี้สะดวกว่าเออเข้าเต้านะแล้วก็ถ้าเกิดว่านมเหลือก็คือเก็บเป็นสต็อกไว้ซึ่งไอจะบอกเลยว่าหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆอะคือต้องมีน้ำนมเยอะทุกคนคือถ้านมมันน้อยน้ำนมมันไม่พออย่างเงี้ยมันจะเป็นความเครียดของคนที่เป็นแม่มากๆซึ่งตั้งแต่วันแรกที่ไอซ์คลอดลูกออกมาทุกคนก็รู้กันนะคะว่าไอกินตาดานี่เลยค่ะเจสซี่มัมนะคะกินทุกวันเลยโดยที่เวลาเทกินเนี่ยจะแปลกหน่อยคือไอซ์อะจะกินตอนตีสอง <laughs> มันเป็นช่วงแบบว่าตอนกลางคืนอะคือตอนนี้ก็จะใช้ชีวิตใช่ปะแล้วไอซ์อะเคยแหละคือจะมากินตอนข้าวเช้ากับข้าวเย็นอย่างเงี้ยคือบางทีเรางงบางทีเราลืมบางทีเราตั้งใจเลี้ยงลูกเราก็ลืมแบบว่าเช้าเย็นคืออะไรคือตอนไหนก็เลยแบบว่าเอาไปกินตอนกลางคืนที่เป็นตอนที่แบบว่าแบบชีวิตสงบทุกอย่างเงียบอะไรอย่างเงี้ยก็จะกินตอนนั้นนะคะกินวันละสองเม็ดซึ่งก็กินอย่างเงี้ยตลอดมาเรื่อยๆเลยแล้วก็รู้สึกว่านมของเราอะเพียงพอ มากๆ คือมีนมให้วีว่ากินอิ่มครบทุกมื้อ แถมมีนมเหลือด้วย ก็รู้สึกว่า เอ้ย แบบ
ไม่น่าเชื่อว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ จุดที่แบบไม่ได้ตั้งใจทำสต็อก แต่ก็มีสต็อกให้ทำ
ซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบกันแล้วว่าทางเราเนี่ยถึงขั้นรับงานเป็นพรีเซนเตอร์ของเจสซี่มัมเลย เพราะว่าลองใช้แล้วของเขามันดีจริงๆ แล้วสารสกัดทั้งหมดข้างในก็คือดีจริงๆ แล้วก็คือทุกอย่างอะมันปลอดภัยมาก
ไอกินจริงๆพูดจริงๆ คือไออะรีวิวของมาเยอะมาก ถ้าเกิดว่าของมันไม่ดีจริงๆ ก็คือไม่กล้ารับงาน แล้วอันนี้รับพรีเซนเตอร์ด้วยกิฟต์รับพรีเซนเตอร์ด้วยแก ก็คือถ้าเกิดไม่ดีจริงก็คือแบบไม่รู้จะเอาหน้าไปที่ไหนแล้วนะ แต่ว่าก็คือเนี่ย
กินจริง นมเยอะจริง ก็เลยรู้สึกกล้ามารีวิว แล้วก็กล้ามาบอกต่อค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ไม่ใช่ว่ากินเจสซี่มัมก็ใช้ชีวิตแบบว่าแบบแป๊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 บแบบว่าแบบทำตัวแบบว่าเหลวแหลกอะไรก็ไม่ใช่นะคะ ก็แบบกินน้ำเยอะด้วย พักผ่อนเยอะด้วย แล้วก็กินอาหารที่ดีๆด้วย อย่างตอนนี้ก็จะกินอีก กินคุกกี้ <laughs> เป็นคุกกี้จากร้าน To the Moon and Back นะคะ อันนี้เป็นคุกกี้ที่เขาบอกว่าช่วยเสริมน้ำนม
เห็นไหมเราทุกช่องทางเราแบบกินทุกอย่างที่เขาบอกว่าดีจริงๆก็นี่ก็กินจะบอกว่าเนี่ยอร่อยมาก ต่อให้ไม่ท้องนะลองสั่งไปกินดูได้ มันอร่อย
กินโยเกิร์ตต่อค่ะ ตุดพลังงานไปก่อน เผื่อวีว่าตื่นแล้วไม่ได้กินช่วงเวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะ ขณะนี้เวลาบ่ายโมงนะคะ ก็หมดเวลาของมามี เป็นเวลาของวีว่าแล้ว เดี๋ยวก่อน โอเค มามีมาแล้วค่ะ นอนต่อไหม นอนต่อหรือนอนตื่น นอนต่อหรือจะตื่น หรือจะนอน หรือว่าจะตื่น โอ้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 โอเค วีว่าเข้าเต้าเรียบร้อยนะคะ ไอก็เลยจะมาแวะรีวิววีว่ากันค่ะว่าทุกวันนี้เนี่ยน้องวีว่านะคะ ก็จะเปลี่ยนเพิร์สบ่อยมาก ก็คือวันละ เจ็ดถึงสิบ แผ่น ก็เยอะนะ ไอว่าเยอะ คือนางอาจจะแบบว่าไม่สามารถทนเปียกได้เลย ไม่สามารถจะแบบให้มีความเปียกระคายเคืองได้ ก็จะต้องแบบว่าฉี่แล้วก็เปลี่ยนใหม่เสมอๆตลอดเวลา ก็คือ เจ็ดถึงสิบ ก็คือเยอะมากต่อวันนะคะ แล้วก็การร้องไห้เนี่ยมีอยู่ไม่กี่อย่าง ก็คือหลักๆที่เป็นอันดับหนึ่งก็คือหิว
ซึ่งหิวบ่อยมากหิวหิวจะร้องไห้แบบ
อ๋อหิวนมเหรอ โอเคหิวนมไปกินนมกันดีกว่า
แล้วคือการร้องไห้ของวีว่าไอรู้สึกว่ามันเป็นการร้องแบบร้องแบบทรงพลังอ่ะมันคือเป็นการร้องแบบร้องจริงจังไม่ได้ร้องเล่นๆร้องแบบอืม
ซึ่งก็ไม่แน่ใจเด็กทุกคนอาจจะร้องจริงจังหรือเปล่า แต่ว่าพี่ว่าคือแบบว่าร้องเสียงดังแล้วก็ร้องแรงแล้วก็แรงเยอะด้วยค่ะทุกคน แรงทุกอย่างเยอะไปหมดเลยแบบแรงเยอะอะเป็นเด็กแรงเยอะมาก แต่เราก็ไม่รู้ว่าเด็กคนอื่นแรงเยอะหรือเปล่า เพราะเราเพิ่งมีลูกคนแรกอะเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าแรงเยอะร้องเสียงดังประมาณนี้ค่ะ แต่ก็โดยรวมเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เลี้ยงง่ายมาก เอา <laughs> แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เขาร้องไห้ก็คือร้องไห้เวลาออกนม
คือเขาว่าจะกินนมเยอะใช่ปะแล้วพอกินเยอะไปอ่ะมันก็จะออกออกมาซึ่งเวลาเขาออกออกมาเขาก็จะตกใจว่าเขาออกมาแล้วเขาก็จะร้องไห้
ทุกวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ <laughs> วันเลี้ยงลูก day ก็จะประมาณนี้ One day with Padie and Viva ค่ะ ขณะนี้เวลาบ่ายสามนะคะ ก็คือเมื่อกี้วีว่าเข้าลูปกินนมมาราธอนไปอีกหนึ่งห้วงเวลานะคะ ก็คือกินนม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 วนไป คือไอ้อะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันคือกี่ชั่วโมงผ่านมานะคะ แต่ว่าก็คือกินนมไปอีก แล้วก็นี่ก็คือนมที่ได้มาอีกนะคะ แล้วก็เพิ่งมารู้สึกค่ะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ใช้เวลานานมากเลยค่ะ การให้ลูกเข้าเต้าเนี่ย คือไอเข้าใจแล้วว่าทำไมคนส่วนใหญ่อะเขาถึงปั๊มนมออกมาแล้วก็ให้ลูกกินจากขวด
การให้เข้าเต้าอะคือแบบเนิ่นนาน คือแบบอุ้ยนึกว่าเป็นหมีโคอาล่านึกว่าเป็นจิงโจ้ คือแบบเกาะติดอยู่ที่นมเราตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจแล้วทำไมคนถึงเลือกที่จะให้ขวดนมกัน แต่ก็เนี่ยก็อย่างที่บอกแล้วก็คือแล้วแต่เลย
คือนี่ก็เดี๋ยวต้องลองดูว่าไลฟ์สไตล์ของเราอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปได้หรือเปล่าหรือว่ายังไงนะคะ ก็
เป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกท่าน ทุกแขนง ทุกสาขา ทุกภาคส่วน ทุกกิจกรรมว่าอะไรยังไงนะคะ อย่างตอนนี้ก็คือ
วางวีว่าได้แล้วแต่ว่าไม่หลับจ้า ตาโตเบิกโพลงเลยจ้า ตาโตมากเลยค่ะ อุ๊ย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวตื่นมาพูดคุยใช่ไหมคะ เอ๊ะทำหน้าอย่างนี้คืออะไร คือหิวอยากกินอีกเหรอลูก ไม่กินละมั้ง หนูเพิ่งกินไปเป็นชั่วโมงเลย ไม่ต้องกินแล้ว นอนเล่นกันดีกว่า เดี๋ยวเรานอนเล่นกันนะ เอาปล่อยพลังอีกหนึ่งที
วีว่าร้องไม่หยุดเลยค่ะ ก็เลยเอานมที่เมื่อกี้จุ๊บออกมาได้นะคะ มาป้อนเขาต่อ ก็คืองงมากว่าเขากินนมเยอะอะไรขนาดนี้ วีว่าน่าจะ level up แล้วค่ะ ก็คือโตขึ้นมากๆ คือมามียังปรับตัวไม่ทัน คือปกติเขาไม่ได้กินนานขนาดนี้ ตอนนี้คือกินนานมาก กินเยอะมาก
ยิ้มอะไรลูก ยิ้มอะไร ยิ้มอะไรลูก โอ้โห อยู่ๆก็ยิ้ม โอ้ย นอนนะ นอนตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ขณะนี้เวลา ห้าโมงสี่สิบห้านะคะ ได้เลิกงามยามดีแบบนี้แบบว่าเตรียมตัวเรียบร้อยเดี๋ยวจะพาวีว่าออกไปเดินเล่นนอกบ้านนะคะ วันนี้ได้ลงมาข้างล่างครั้งแรกเลย นี่นี่นี่ได้เจอพี่แมว พี่ปานสวัสดีค่ะ พี่โชสวัสดีค่ะ
ไม่ได้มีใครสนใจใครค่ะ แมวก็ไม่ได้สนใจทารก ทารกก็ไม่ได้สนใจแมว ทุกคนต่างแยกย้ายกันอยู่ค่ะ
มื้อเย็นวันนี้ค่ะ สำหรับมื้อเย็นนะคะ เราก็น่าจะนั่งกินไปพร้อมกันที่มีวีว่าอยู่ตรงท้องนี้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าวางก็คือ ไม่น่าจะรอด เพราะฉะนั้นก็นั่งกินไปด้วยกันค่ะ มีอัลเบอร์โตนั่งมองอยู่ด้วยนะคะ สภาพหัวมามีคืออะไรคะ ล่าสุดก็คือนั่งกินแล้ววีว่าอีอาร์นะคะ ก็เลยยืน ทำตัวเหมือนเดินอยู่ แล้วก็กินไปด้วย มามีอิ่มข้าวแล้ววีว่าก็หิวข้าวบ้างค่ะ เดี๋ยวจะต้องให้นมวีว่านะคะ เดี๋ยวจะให้นมข้างล่างกันเลย เพราะว่าเราต้องดำเนินการง้อเจ้าแมวด้วย เพราะว่าเจ้าแมวอะฉี่บนโซฟา เราก็ต้องมานั่งบนโซฟาเพื่อประกาศให้ดูว่าเราเป็นเจ้าของนะไม่ใช่แมว โอเคค่ะวีว่ามามีเปิดนมให้หนูกินแล้ว ไปเริ่ม โฟนอิน <laughs> ไหนคุณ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 น้ำหวานช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าวันนี้กิจกรรมของคุณคืออะไรคะ
กิจกรรมคือให้คุณพ่อเนี่ยไปดูลูกๆระบายสีที่สวนสาธารณะ ส่วนคุณอาม่าเนี่ยก็คือแบบนวดขาบรรเทาเมื่อยให้นวดมือนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือจะค่อนข้างฟินนิดนึง
ในขณะที่ทางเราก็คือต่อสู้กับลูกเพียงลำพังดูหัวดูสภาพหัว อยากให้รู้ว่ารีวิวว่าวันนี้เป็นไงคือให้ดูสภาพหัวค่ะ
ขอพูดอีกเรื่องนึงได้ไหมคะวีว่าร้องไห้แบบที่ใครเคยบอกว่าเด็กร้องไห้แงๆค่ะวีว่าคือเด็กคนที่ร้องไห้แงๆค่ะวีว่าร้องไห้แง
แง่ แง่
แงอย่างเงี้ย ร้องไห้แงๆไม่เคยรู้ว่าการร้องไห้แงๆคืออะไรจนหลังนี่แหละ
กับอูแวอูแวถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเพื่อจะอูแว อูแวอูแวอูแวอย่างเงี้ยเหมือนเลย
ร้องไห้เป็นแบบแงๆกับแวะแวะอะแบบเหมือนนิทาน
เป็นคนในเน็ตอะเป็นคนในเน็ต
จริงเน็ตไอดอลตั้งแต่แบบ Born to Be อ่ะ
ขณะนี้เวลาสามทุ่มนะคะวีว่าคึกคักมากๆ แล้วก็เห็นได้ชัดว่ามีการเปลี่ยน costume นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อตะกี้วีว่าหิวร้องไห้อยากเข้าเต้าอีกก็เลยให้เข้าเต้าไปนะคะ แล้วก็กินไปนานมากเยอะมากจนกระอักนมออกมากองใหญ่แบบเปียกทั้งตัวเลย ก็เลยต้องแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าให้นางสักหนึ่งทีนะคะ ส่วนมัมมี่ก็คือถึงตอนนี้ก็คือยังไม่สามารถดำเนินการอาบน้ำได้สำเร็จ ก็คือมีการลักลอบแปรงฟันบ้าง ลักลอบล้างหน้าบ้าง แต่ก็คือยังไม่ได้อาบน้ำสักทีนะคะ วีว่าก็ไม่มีท่าทีว่าจะง่วงแต่อย่างใดเลยค่ะ คึกคักมากเลยเหรอคะ มันคึกคักอะไรขนาดนั้นนะคะเนี่ย มันไม่ใช่เวลานอนเหรอคะตอนกลางคืนน่ะ
ห้าทุ่มแล้วค่ะวีว่าก็ยังไม่หลับเลยไอลักลอบไปอาบน้ำมาได้แต่ก็ไม่รู้ทำไมค่ะทุกคนคือเอาจริงๆนะคือตอนแรกอะไอคิดว่าไอเอาอยู่มากแน่เพราะปกติวีว่าก็นอนได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่าคือวันนี้ไม่รู้มันเป็นเพราะว่าไอเหนื่อยแล้วหรืออะไรแต่ว่าแบบเขาไม่นอนเลยอะ
ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าแบบเอ้ยจะแบบชวนแม่พี่โต้มาช่วยดีไหม แต่ก็คิดว่าเราอะเอาอยู่แน่ๆ แต่ปรากฏว่าดูจากสภาพก็คือ เอาไม่อยู่ หลังจากนี้ไปถ้าเกิดพี่โต้จะไม่อยู่บ้านตอนกลางคืน ต้องมีหน่วยช่วยเหลือ <laughs> ไม่ไหวจริง มันไม่ได้เลยทุกคน จริงๆปกติอะเรารักกันดีทุกคืนเลยนะคะ แต่มันแบบวันนี้มันไม่ได้ คือเป็นไปเพราะเราเหนื่อยเกินไป ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย เย้ วีว่าหลับแล้วค่ะ ซึ่งจะบอกเลยว่ามันเป็นวันที่ประหลาดมาก เพราะปกติอะวีว่าจะนอนประมาณแบบสองทุ่ม แล้วก็ตื่นมากินนมตอนประมาณสี่ทุ่ม เที่ยงคืน ตีสี่ หกโมงเช้าใช่ปะ แต่วันเนี้ย ก็คือไม่นอนเลย นอนแบบประมาณแบบห้านาที สิบนาทีหลังจากกินนมเสร็จอะ ตั้งแต่เดินเล่นเสร็จอะค่ะ แล้วไม่ได้นอนยาวอีกเลยอะ จนถึงตอนเนี้ยคือเที่ยงคืนเพิ่งจะนอน คืองงมากว่าเกิดอะไรขึ้น คือคิดถึง daddy แน่ๆเลย คือแบบหาเหตุผลอื่นไม่ได้แล้วอะ เพราะปกติอะตอนช่วงเวลาตอนสองทุ่มอะ daddy จะเป็นคนพานอน คือวันนี้แบบยากมากๆเลยค่ะทุกคน ก็ขอบอกไว้เลยว่าหลังจากนี้จะไม่กล้าอยู่กับวีว่าสองต่อสองต่อไปแล้ว หมายถึงว่าอาจจะต้องมีตัวช่วยแล้วล่ะ อาจจะต้องเป็นแม่พี่โต้หรือไม่ก็ต้องมีพี่โต้อยู่ ไม่งั้นไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันก็แบบไม่ healthy ต่อวีว่าด้วย เพราะวีว่าเขาก็เหมือนเครียดหรอหรือไงไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะแต่คิดว่าวันนี้เดี๋ยวจะไปเข้านอนแล้วค่ะทุกคน ก่อนนอนนะคะ ก็จะกินอันนี้เป็นโปรไบโอติกนะคะ ให้ขับถ่ายดี แล้วก็จะกินอันนี้เป็นบำรุงนะคะ ให้แบบว่าเรามีธาตุเหล็ก ก็จะกินอันนี้ตึงๆ อันนี้คือเจสซี่มัมนะคะ ก็เพิ่งหมดไปหนึ่งแผง แล้วก็ขึ้นแผงใหม่ค่ะ จะกินสองเม็ดนะคะ เพื่อเป็นการเรียกน้ำนมให้มาเยอะๆค่ะ
Hi again ขณะนี้เวลาตีสามนะคะ หนูน้อยวีว่าตื่นขึ้นมาแล้วค่ะอู้ซึ่งถามว่านอนยาวไหมก็คือปกตินอนสองชั่วโมง ตอนนี้นอนสามชั่วโมง ก็คือยาวกว่าเดิมหนึ่งชั่วโมง เหมือนสิ่งที่นอนช้ามาที่อาละวาดมาไม่มีคุณค่าใดๆนะคะ ไปดูค่ะว่าจะไปจบกี่โมงค่ะ ใกล้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ทำไมชีวิตมันยาวนานขนาดนี้ รู้สึกเหมือนถ่าย Vlog Week อยู่
Good morning ค่ะ ขณะนี้เวลา เจ็ดโมงเช้านะคะ ไอนั่งอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ตีห้า คือวีว่าตื่นมาตั้งแต่ตีห้าแล้วล่ะ แต่ว่าลืมหยิบกล้องมาก็เลยไม่ได้หยิบกล้องนะคะ ก็คือวีว่ากินนมแล้วก็หลับไปบนตัวไอนะคะ แล้วก็อันเนี้ยตื่นมาอีกทีก็เลยเดินไปหยิบกล้องมาเพื่อที่จะบอกว่าคิดว่า vlog นี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ ก็คือชีวิตแม่ลูกอ่อนก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรเลยดีนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะชีวิตของไอซ์ในช่วงนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้กันนะคะ ไม่รู้ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ไม่รู้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้ด้านล่างนะคะ วันนี้ไอซ์ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเช้านี้วันนี้ก็ต้องลุยกับวิว่าอีกหนึ่งวันค่ะ ขอกำลังใจให้มามีด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย